โอ้
มันใหญ่
ใหญ่ก็ใส่เลย
โอ้พอดีเขาจะปิดชั่วคราวตอนบ่ายสอง
นี่ อะไรนี่บอกกับตัน
อ่ะแล้วหมวก
โอ้ the pilot a pilot
ไม่หรอก มา
ฮะ
โอ้ยดี Where is it
ไหนต้องทำยังไง อย่างนี้ด้วย ไปหลอด อย่างนี้ด้วยเออ
แครอท
นั่งไหมล่ะลูก
ไพลอตขับก่อนไหม
ขับก่อนไหม
นักบินที่สองเด็กชายเจมส์ก็ข้างนี้นั่งข้างนี้เป็นกัปตันเว้ยเอามาถ่าย
กัปตันครับ
อยาก
หัดนั่งดีๆเดี๋ยวตก
ฉันอยากนั่งตรงนี้อ่ะ
กัปตันมองไม่เห็น กัปตันตัวเตี้ย
หนึ่งสองสามขาสั้นด้วย
มานั่งด้วย
ปวดแขนก็ไม่ถึง
สวัสดีครับ
เออขับมา
ขับเลยครับ
ป๊าป๊านั่งนี่เออ
เอ้โห
พี่พี่มานั่งคันยิง
พี่เป็นผู้โดยสารไงครับ
พี่ไปอวกาศแล้วครับ
อืม ไปยังพอยังครับ
ยัง.